วันนี้ทาง Wine Tempo ก็จะมาแนะนำไวน์สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ราคาหลักร้อย แต่รสชาติดีคุ้มราคา ขวดนี้เลยนะครับ เป็นไวน์จากค่าย VELENOSI นะครับ สังเกตจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์กระต่าย บางคนเขาจะเรียกว่าเป็นไวน์กระต่ายนะครับ ไวน์ตัวเนี้ยกระต่ายสีน้ำเงินเนี่ย มันจะทำจากองุ่นมอนเตปูชิโน่ 100% ซึ่งองุ่นเนี้ยมันจะปลูกอยู่ในทางภาคตะวันออกของอิตาลีติดกับทะเลแอเดรียติกนะครับ รสชาติเนี่ย body มันก็จะออกกลิ่นออกมาจากวานิลาเนี่ยนิดนึงนะครับ ไม่หวานนะครับ ดื่มง่ายนะครับ ไม่บาดคอนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าคนอยากจะได้รสชาติที่มันเนียนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นองุ่นมอนเตปูชิโน่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะผสมกับองุ่นดั้งเดิมของอิตาลีนะครับ นั่นก็คือองุ่นซานโจเวเซ่ซึ่งจะปลูกในแถบทอสคานาทางภาคตะวันตกของอิตาลีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว superior ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่ามันก็จะมีเหมือนกับแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสองตัวเนี้ยถ้าใครเริ่มดื่มใหม่ๆ เอาไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ มีคนมาซื้อไปจัดงานแต่งก็เยอะนะครับ เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยโอเค ราคาน่าจะอยู่ในงบประมาณที่จะเอาไปใช้ในงานแต่งได้ เอาไปเลี้ยงได้นะครับ แล้วรสชาติเนี่ยคนกินเนี่ยคนชื่นชมกันเยอะนะครับ ถ้าไม่เชื่ออาจจะต้องลองดูนะครับ